สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดโครงการ E-Commerce เพื่อผู้ประกอบการใหม่ค่ะ ดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิดเผยหลังพิธีเปิดโครงการ E-Commerce เพื่อผู้ประกอบการใหม่สำหรับนักเรียนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมมือกับสถาบันขงจื๊อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บริษัทปักกิ่งป๋อเต่าเทคโนโลยีและสารสนเทศอนาคตจำกัดและบริษัทซิโนไทยเอ็ดดูเคชั่นเทคโนโลยีจำกัดจัดโครงการ E-Commerce เพื่อผู้ประกอบการใหม่ระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อเพิ่มพูนทักษะและพัฒนามาตรฐานระดับทักษะวิชาชีพการวิเคราะห์ข้อมูล E-Commerce และภาษาจีนไปพร้อมกัน รวมทั้งพัฒนาผู้เรียนอาชีวศึกษาให้มีองค์ความรู้และมีความตระหนักรู้ในการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่สามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ชิ้นงานของผู้เรียนไปสู่การจัดการธุรกิจบนแพลตฟอร์มออนไลน์ พร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากนายต้วนเจี้ยนเลขาธิการคณะกรรมการโครงการความร่วมมือไทยจีนทักษะอาชีวศึกษาพลัสภาษาจีนนายเฟิงชวินยิงนักการทูตฝ่ายสนับสนุนการศึกษาสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายลู่ชุนหยางคณะกรรมการขับเคลื่อนการสอนอาชีวศึกษาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน รองศาสตราจารย์โรมจิรานุกรมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และศาสตราจารย์เซินยี่ผู้อำนวยการสถาบันขงจื๊อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้าร่วมค่ะ